มีอีกเรื่องหนึ่งนะคะคุณผู้ชมค่ะเป็นเรื่องดีๆของจังหวัดเพชรบุรีค่ะคุณก้อง
ครับ
งานนี้เขามีการชูของดีนะคะหนองจอกเมืองเก่ามรดกล้ำค่าแห่งภูมิปัญญาพร้อมมีการเปิดงานลานวัฒนธรรมค่ะเรียกได้ว่างานนี้อลังการนะคะชิมเมนูอาหารนะคะจากบัวหลวงพระราชินีด้วย
ครับวันนี้ครับนายชัยยะอังกินันฮะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบุรีครับนายธรรมรงค์ศรีทองนายกเทศมนตรีตำบลหนองจอกหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนครับมีการร่วมงานลานวัฒนธรรมอำเภอท่ายางตอนนะฮะตอนนะครับหนองจอกเมืองเก่ามรดกจังหวัดณลานวัฒนธรรมตำบลหนองจอกครับตำบลหนองจอกอำเภอท่ายางครับจังหวัดเพชรบุรีฮะโดยนายชัยยะนะครับกล่าวแสดงความชื่นชมความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของชุมชนชาวหนองจอกครับที่ร่วมกันสร้างสรรค์นำของดีของเด่นในพื้นที่ครับซึ่งนับเป็นมรดกล้ำค่าแห่งภูมิปัญญาภายในงานครับมีการตื่นตาตื่นใจกับการสาธิตการทำอาหารหลากชนิดอาหารจากบัวหลวงพระราชินีวุ้นดอกบัวการจำหน่ายของดีจากชุมชนบ้านหนองจอกครับชิมยำหัวปีขนมจีนผัดไทยเมี่ยงกีบบัวและที่สำคัญครับสิริมงคลแห่งชีวิตหลังได้ชมบัวหลวงพระราชินีครับ
ค่ะสำหรับหนองจอกนะคะถือได้ว่ามีประวัติศาสตร์อันยาวนานค่ะเป็นแหล่งชุมชนของชาวจีนนะคะที่ย้ายถิ่นเข้ามาประกอบอาชีพในพื้นที่อยู่บ้านเรือนแถวไม้ค่ะอาคารนะคะพาณิชย์มีอาคารสถานีรถไฟหลังเก่ามีชาวชุมชนหนองจอกร่วมกันอนุรักษ์ไว้แล้วก็เป็นสิ่งที่สร้างความภาคภูมิใจอีกอย่างหนึ่งก็คือบัวหลวงพระราชินีค่ะซึ่งเป็นบัวหลวงพันธุ์พิเศษเลยมีดอกใหญ่นะคะก้านดอกก้านใบยาวสีสวยแล้วก็มีกลิ่นหอมอีกด้วยซึ่งอยากให้ทุกคนได้เข้ามาสัมผัสแลกเปลี่ยนแล้วก็เรียนรู้ชื่นชมกับมรดกทางวัฒนธรรมของจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยแหละค่ะผู้ที่สนใจจะเที่ยวงานลานวัฒนธรรมที่อำเภอท่ายางตอนหนองจอกเมืองเก่ามรดกนะคะได้จนถึงวันที่ 10 มิถุนายนที่ลานวัฒนธรรมตำบลหนองจอกตำบลขออภัยค่ะตำบลหนองจอกนะคะอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
อำเภอท่ายาง ครับ
สวยงาม
ก็ถือว่าเป็นของดีของชุมชนที่ต้องเก็บรักษาไว้นะครับ
ค่ะ